สวัสดีปีใหม่มิตรรักที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปการอัปเดตการเก็บไม้ด่างสร้างรายได้สไตล์คนงบน้อยนะคะ และวันนี้ก็เป็นวันที่1นะคะ วันที่1มกราคมพ.ศ. 2566นะคะ วันแรกของปีเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตไม้ด่างที่เราเก็บแบบสไตล์คนงบน้อยนะคะ มาดูกันนะคะว่าในปีนี้เรจะสามารถ ขายได้บ้างหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้อยากพาทุกคนนะคะมาอัปเดตบุษเนื้อเยื่อก่อนเลยนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วนะคะ อัปเดตไปก็คือน้องใบล่าสุดเขายังไม่กางเลยนะคะ ทุกคนจำได้ไหมทุกคนดูสินี่ใบล่าสุดใบที่ด่างจัดๆเนี่ยนะ ทุกคนนี่นะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู คือน้องด่างจัดมากนะคะ แล้วก็สะเก็ดมิ้นขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สะเก็ดมิ้นขึ้นแล้ว แล้วก็จำได้ไหมคะที่เรให้ปุ๋ยทางใบกับเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนื้อเยื่อไปนะคะ หลังจากที่เรให้ปุ๋ยทางใบไปนะคะ เรรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะสดชื่นนะคะ ก็สดชื่นจริงๆนะ ก็คิดว่าไม่ได้คิดไปเองนะคะ เพราะว่าอย่างเจ้าต้นนี้นะคะ ตอนนี้เรก็แก้ไขแล้วนะ ใครจำได้บ้างนี่คือน้องมิ้นด่างที่เขาเคยอยู่ในกระถางใหญ่นะคะ ทุกคนเหตุผลที่เขาอยู่ในกระถางใหญ่ เพราะว่าต้นเขาแบบเริ่มใหญ่แล้วเรย้ายกระถางพอเรย้ายกระถางนะคะ แล้วก็อาจจะ การเลี้ยงของเรอาจจะเรทำให้เขาโดนแดดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ วัสดุปลูกที่แน่นเกินไปก็ได้นะคะทำให้ต้นเขาแบบมีปัญหานะคะเรก็ทำการดูแลเขานะคะ เปลี่ยนวัสดุปลูกแล้วนะ แล้วก็เรได้ทำการฉีด ปุ๋ยทางใบให้เขาอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็นำใบที่เขามีปัญหาออกนะคะ ตอนนี้เขาเหลืออยู่4ใบนะคะ ทุกคนที่เรเคยบอกทุกคนว่าเขาแทงหลอดใบที พร้อมกัน2ยอดนะคะ รอบนี้ไม่มีนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่า เขาก็จะมีเห็นไหมเขาเหมือนเขากำลังตั้งท้องอยู่เลยนะคะ ก็มาลุ้นกัน ตอนนี้นะคะ ในมิ้นด่างต้นนี้นะคะ ต้นที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ เรก็แก้ปัญหาเบื้องต้นแล้วเรามาลุ้นกันต่อไปว่า ใบล่างของเขาจะเหลืองหรือเปล่า ตอนนี้เรขอแค่นี้เลยก็คือไม่มีปัญหาใบเหลืองนะคะ เพราะว่าในใบล่างที่มันเริ่มเหลืองหรือว่าเริ่มช้ำน้ำก็คือรากเขามีปัญหานั่นเองนะคะ ทุกคน และตอนนี้ก็มาลุ้นแล้วก็ลุ้นให้เขาเกิด แตกใบใหม่มาให้เรานะคะ ทุกคนก็จะผ่านเรคิดว่าน่าจะผ่านช่วงวิกฤตของเขาแล้วล่ะค่ะ น้องๆพวกนี้นะคะ ก็ดูแลตามสภาพนะคะ นี่ก็เป็นด่างเหลืองนะคะ ทุกคนต้นนี้ก็คือต้นที่เรเลี้ยงแบบว่าต้นนี้คือต้นที่เรเลี้ยงแบบไป ไปเลี้ยงกับต้นอื่นนะคะแล้วเขามีปัญหามากๆเลยใบเขาตกมากนะตอนนี้เรก็มาอบไว้ด้วยกันแล้วเรก็ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบให้เขานะคะใบเขาตั้งขึ้นแล้วถ้าใบเขาลงอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะคะก็คืออาการของการแบบว่าเหมือนกับความชื้นไม่พอหรือว่าอาจจะโดนลมเยอะเกินไปนะคะทุกคนต้องสังเกตดีๆนะถ้าเป็นแบบถ้าเขาเกิดอาการอย่างเงี้ยทั้งทุกใบอ่ะเราต้อง ก็คือต้องนำเขาเข้าร่มหรือว่าต้องเช็ควัสดุปลูกนะคะทุกคนค่ะก็อยากจะเตือนทุกคนไว้นะ อันนี้นะคะก็คือบรรดาบุตรเนื้อเยื่อของเรนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือบุษราคัมด่างเหลืองนะคะตอนนี้ก็ลุ้นให้เขามีแบบใบใหม่นะคะเขามาอยู่กับเรตั้งแต่วันที่18นะคะ10กว่าวันแล้วนะคะทุกคน ก็คือ เขาเสียหายไป1ใบนะคะใบที่ด่างจัดสุดๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นเจ้า2ใบนี้ก็ยังสดใสอยู่นะ รากเขาก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าน่าจะ รากน่าจะยังไม่เกาะวัสดุปลูกนะคะทุกคน เขาก็เลยยังไม่มีใบใหม่ให้เรานะคะก็ลุ้นกันต่อไปนะคะด่างเหลืองแล้วก็ น้องๆนี่น้องๆบุตรเนื้อเยื่อ หลักร้อยนะคะพวกนั้นเป็นด่างเหลืองนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในคลิปของเขานะคะทุกคนค่ะ แล้วนี่ทุกคนนี่ก็คือ เสน่ห์จันทร์โกเมนกลายนะคะพามาส่องดูนะคะ น้องๆเขาก็อยู่ดีอยู่นะ อีกต้นหนึ่งก็โอเคอยู่ ได้อยู่ค่ะใบเขายังโอเคอยู่เลย นี่นะคะตอนนี้เราก็รอให้รากเขาเดินดีเดินเยอะๆนะคะทุกคนค่ะ และนี่ก็คือเจ้ายอดของกวักใบโพธิ์ด่างนะคะที่เรทำการตัดแยกยอดไป ตัดแยกยอดชำเรียกรากนะคะทุกคนเขามี3ยอดนะคะ นี่ สำหรับมิตรรักท่านใดนะคะที่สงสัยว่าในช่วงหน้าหนาวควรจะตัดยกยอดหรือเปล่านะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเรทำให้ดูแล้วเดี๋ยวเรมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะทุกคนค่ะแต่สำหรับการเกิดรากเรว่าไม่น่ามีปัญหานะคะเพราะว่าเรใช้วิธีอบเนาะ วิธีอบมันก็กันทั้งคือมันอยู่ข้างในเนี้ยมันก็จะกันอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมภายนอกได้อยู่แล้วระดับหนึ่งก็คือเรจะชำเรียกรากแล้วเรก็อบเพราะว่าป้องกันการทิ้งใบนะคะทุกคนค่ะเรคิดว่ายอดของเรการเกิดรากน่าจะไม่มีปัญหาแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเช็คให้อีกทีหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ และนี่ก็คือเจ้าตอของกวักใบโพธิ์ด่างขาวที่เรทำการตัดยกยอดแยกยอดไปชำเรียกรากนะคะแล้วนี่คือตอของเขาซึ่งเรทำไปเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2565 นะคะทุกคนจำได้เนาะนะถ้าใครอยากรู้วิธีการตัดแยกยอดนะคะการขยายพันธุ์กวักใบโพก็ไปหาดูได้เลยนะคะนี่ playlist ของขยายพันธุ์กวักใบโพด่างนะคะทุกคน แล้วเรจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะว่าเจ้าตอนี้นะคะ จะมีหน่อๆจะมีตุ่มตานะคะเกิดขึ้นมาตอนเมื่อไหร่วันไหนระยะเวลายังไงนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่า หน้าหนาวอ่ะไม่ควรจะยกยอดจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูการเจริญเติบโตของเขาด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรจะอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ นี่ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วอัปเดตประกายดาวเลยค่ะทุกคนประกายดาวเขาก็ยังสวยงามเช่นเคยนะคะน้องคนนี้นะคะก็คือมันโดนเรตัด เตือนไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะอีกท่อนหนึ่งใบของเขาก็เลยยังแบบพักตัวอยู่นะคะรากเขาน่าจะน้อยนะคะทุกคนค่ะการคือเหมือนการดึงอาหารขึ้นมาเลี้ยงยอดมันน้อยใบเขาเลยเล็ก อันนี้คือการพักตัวของเสน่ห์จันทร์ที่เรทำการตัดเตือนเพื่อเร่งหน่อนะคะซึ่งตำแหน่งการตัดมีผลนะจ๊ะบอกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๊ะ และนี่ก็คือลูกๆของเขานะคะ ก็ ลูกๆของเขาก็โตสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนมาส่องใบนี้ ทุกคนจ๋าเหมือนเรจะได้หน่อกลายมาหนึ่งหน่อเลยนี่ทุกคนดูสิ เนี่ยนะคะเหมือนเรจะได้หน่อกลายเพราะว่าใบเขาแบบเหมือนเสน่ห์จันทร์ ประกายดาวกลายมากเลยนะคะนี่ ใบนี้นะคะแล้วนี่ก็คือ ตอนะคะจากการตัดยกยอดค่ะ ต้นนี้นะคะเจริญเติบโตเร็วมากแล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะคะมีใบที่4แล้วนะนี่เห็นไหม มีใบที่4แล้วนะแล้วก็หน่อของเขานะคะทุกคน หน่อของเขานี่ กำลังจะมีอีกใบหนึ่ง แล้วก็จะมีตุ่มตาคีนีเขียวๆตรงนี้อีกลุ้นลุ้นลุ้น อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศเย็นก็ได้เนาะที่มีคนบอกว่าช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นไม่ควรยกยอดเนื่องจากว่าการเจริญเติบโตของไม้ช้านะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะทุกคนนะมันก็มีเหตุและผลเพราะว่าช่วงหน้าหนาวนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะทั้งลมก็แรงด้วยนะคะต้นไม้เขาจะค่อนข้างเครียดนะคะก็เป็นไปได้หมดเลย ทีนี้เราก็ต้องมาสังเกตการเลี้ยงต้นไม้ของเราเองนะคะแล้วเราก็มาดูว่าเราจะรับได้ในช่วงนั้นหรือเปล่าที่เราจะทำการยกยอดนะทุกคนแต่ประกายดาวนี้นะคะเรทำการยกยอดก่อนที่จะเข้าหนาวเนาะพอเจ้าหน่อที่เขาโตมาแล้วเขาก็เจริญเติบโตปกติค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ อันนี้ในการตัดเตือนในตำแหน่งแบบว่าตรงโคนนะเห็นไหม เลยจะตัดแบบใกล้โคนที่สุดเลยนะคะ หน่อที่ได้คือต้นใหญ่นะคะทุกคนต้นใหญ่มากเลยนะคะแต่เขามีแค่3ใบสังเกตไหม ถ้าการยกยอดนะคะยกยอดก็คือเลยทำหลังอีกนะได้มา1ต้นต้นใหญ่ต้นก็ใหญ่ระดับหนึ่งแล้วก็ได้มา4ใบแล้วนะแปลว่าในการยกยอดไปเลยนะคะการเจริญเติบโตของเขาจะดีกว่านะ นี่ อันนี้เขากำลังจะมี หมูอันนี้ช้ามากช้ามากจริง อยากเห็นใบเขาแล้ว นี่ก็คือ เจ้า ตอของจันโกเมนกลายของเร นะคะทุกคน นี่ นี่คือ เสน่ห์จันทร์บุษราคัมด่างเหลืองนะคะ ที่เรทำคลิปเป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมราคาโจรนะคะเพราะว่าเรคิดว่าราคามันค่อนข้างจะเบามากเลยนะคะแต่ว่าเขาก็ด่างน้อยนะคะ สรุปนะจ๊ะก็คือลุ้นไม่ขึ้นเลยนะคะทุกคนค่ะคือการซื้อด่างน้อยมาลุ้นนะคะแบบ มันต้องใช้บุญเก่าเยอะมากเลยนะคืออันนี้เลลุ้น เหนื่อยแล้วนะคะจนเลต้องไปซื้อหน่อมาเนาะแต่ว่าทุกคนที่หน่อที่เขาเน่านะคะ เลก็ค่อนข้างภูมิใจในตัวเองนะ เนี่ยนะคะ ทุกคนคะนี่คือหน่อที่เขายังไม่เน่านะคะแล้วก็ คือมันใช้ระยะเวลายาวนานมากเลยนะคะตอนนี้ เหมือนเขาจะมียอดให้เรแล้วนะ เนี่ยนะคะก็ลุ้นนะคะอยากรู้ว่าการมียอดขึ้นมานี่ก็ดีนะมันเหมือนมีหน่อขึ้นมาอีกหน่อหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ ก็คือตอนแรกเขาเหมือนแบบเหมือนถ้าเป็นคนก็คือเหมือนจะท้องลมอ่ะเหมือนจะมีแค่หน่อแต่จะไม่มีแบบต้นใหม่นะคะไม่มีต้นขึ้นมาแต่นี่ทุกคนดูดิ ว้าวไหมนี่แหละ ก็คือถ้าคนเลี้ยงไม้ก็จะลุ้นประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือต้องพยายามอย่าขยับรากนะถ้าขยับรากเขาก็จะชะงักการเจริญเติบโตไปอีก เนี่ยนะจ๊ะทุกคนบุษราคัมด่างเหลืองราคาโจรนะคะ น้องยังเขียวสวยงามเช่นเคยนะคะ มาชมความงามของบอนสีชายชนนะคะตอนนี้แบบ ท่านชายเขายอมให้ทายาทกะเรแล้วนะสวยมากด้วยค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะบอนสีชายชนโหด่างจัดทุกใบตอนนี้มีมา3หน่อแล้วนะคะทุกคนค่ะใบเขาสดใสมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิ เนี่ยนะคะบอนสีชายชนนะคะทุกคน เสน่ห์จันทร์ป่าด่างของเรนะคะที่เรสามารถทำให้เขาแบบว่าด่างขึ้นมาแบบเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกคนคะแต่ว่าสีด่างของเขานะคะยังไม่สามารถพัฒนาไปเป็นสีที่เป็นแบบสีเหลืองจัดได้เลยนะคะน่าจะเป็นสีด่างของเขานะคะทุกคนเขาน่าจะได้สีแค่โทนประมาณนี้ละมั้งเรว่าเนาะ แล้วก็ทุกคน เดี๋ยวนะพาทุกคนมาดูหน่อที่แบบเรบอกว่าเรามาลุ้นกันนะคะรอเขาเปิดใบนะคะ ก็คือตอนนี้น้องเขายังไม่เปิดใบให้เรเลยนะจ๊ะ น้องเขายังเป็นแบบกลมๆอยู่เลย เสน่ห์จันป่านี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็โตช้าเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้นะคะเป็นใบของเขานะคะ ใบด่างและนี่ยอดนะคะใครจำได้บ้างเอ่ยตอนนี้ยอดเขารอดแล้วนะใครรอลุ้นไปกันเลยบ้างค่ะตอนนี้ต้นแม่ของเขานะคะต้นยอดของเขานะคะก็คือรอดแล้วก็ใช้วิธีการชำเรียกรากตอนนี้เรเอาออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ไอ้เจ้ายอดตรงนี้ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนเอามานี่คือเน่าเลยนะคะทุกคน เนี่ยนะคะ ทุกคนเหมือนใบใหม่ของเขากำลังจะ ไอ้นี่ออกมาเลยเหมือนเขากำลังแทงหลอดใบใหม่เลยนะคะเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะส่งท้ายด้วยเจ้ากวักใบโพธิ์ด่างขาวอัลโบของเรนะคะ ทุกคนที่ เป็นไม้หน่อนะคะ ซึ่งเรลุ้นอยากให้เขามียอดนะคะ สรุปนะคะ ทุกคนเขามียอดให้เรแล้วจริงๆนะ ใครสังเกตเห็นบ้างคะนี่นะคะ นี่ก็คือความจริงเนี่ยอันนี้คือใบใหม่นะคะ ทุกคน เนี่ยอันนี้คือใบล่าสุดแล้วถ้าเขาไม่มียอดนะ ใบเนี้ยเขาจะต้องเป็น ใบต่อไปจะต้องเกิดจากเจ้าใบล่าสุดตรงนี้นะคะ เห็นไหมนั่นนะเขาก็จะทองมาแล้ว ทีนี้การเกิดยอดของเขาทุกคนดูนะเห็นไหม การเกิดยอดของเขาเนี่ยเห็นไหมทุกคนนั่นแหละค่ะเขากำลังจะ มีหลอดเขากำลังจะมียอดให้เดนะคะเนี่ยคือการเกิดยอดอีกยอดหนึ่งนะคะเดจะได้ยอดที่2ของไม้หน่อต้นนี้มาแล้วนะคะ ทุกคนมาลุ้นด้วยกันว่าเจ้าหน่อของเขานะคะ จะด่างจัดหรือเปล่านะเดก็จะได้ยอดของกวักใบโพธิ์ด่างเพิ่มแล้วนะคะ ทุกคนค่ะจำนวนเขาก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะสำหรับใครที่เลี้ยงกวักใบโพธิ์ด่างนะคะ ที่เป็นมือใหม่นะคะ ทุกคนนี่ยอดที่2กำลังมาแล้ว คลิปนี้ก็คงจะอัปเดตประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้กันเยอะๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องเรไรด้วยนะคะให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงไม้นะคะ ทุกคนค่ะ ใครกำลังลุ้นด่างอยู่ก็ขอให้ด่างจะจัดด่างไวๆเลยนะคะสำหรับใครที่เลี้ยงเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนื้อเยื่อก็ขอให้โตไวๆนะคะ ทุกคนค่ะรากเดินเยอะๆโตไวๆนะคะและก็สำหรับใครสั่งไม้ออนไลน์มาก็ขอให้ตรงปกตรงใจค่ะ คลิปนี้นะคะเดี๋ยวต้องลามิรักทุกท่านไปก่อนนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ